No,
อ่าหลังจากพี่นิทานโดนมีดบาดไปแล้วนะคะ โดนมีดบาดจริงอะ
จริงเหรอ่ะ
จริงดิ
ก็บอกแล้วให้ระวังใช้มีดอ่ะ
เนี่ยพี่ฮานแปะพลาสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่ฮานมีเงิน ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากดูช่องพี่นิทานก็กดไลค์เป็นของของพี่ฮานช่องพี่นิทานชื่อว่านิทาน Channel นะคะถ้ากดมาเลยเดี๋ยวพี่นิทานเนี่ย กดกดข้างล่างนะ แอนนี่ดูโทรศัพท์ฟ้านะเข้าไปเลย และ เราก็จะ เดี๋ยวละเดี๋ยวพี่นิทานมานะคะแป๊บนึงนะคะ
Just that day, I, I wanted to be normal. So I had a glass of champagne.
We're out of ice.
It's broken. Supermarket's about three miles down.
We don't have time.
ไปรับป้าแมนไปเดินเล่น
The temperature's already at forty-seven degrees. We can't let it go any higher.
มา แล้วนะคะมาแล้วนะคะพี่นิทานมาแล้วพี่นิทานมานานนิดนึงสงสัยไหมคะว่าพี่นิทานเราถ่ายมาทำไมพี่นิทานมาเล่นทรายให้น้องๆดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันลองเล่นกัน มันจะแกะอันนี้มันจะเหลวนิดนึงนะเป็นสีแดงของโปรดเลย นิทานชอบสีแดงกับสีชมพูปนกันกลายเป็นสีชมพูเข้มนะ แต่มาลองเล่นกันเฮียค่ะ ฮาเล่นได้ แบบ แบบนี้เลย เป็นแบบ ทรายนุ่มๆเนียนๆนะคะเป็นแบบเนียนเลยถ้าน้องอยากเล่นก็ ไป ไม่ต้องสั่งนะคะต้องไป ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ไปโซนของเล่นแล้วก็ซื้อของเล่นมาได้เนาะ ถ้าน้องๆอยากได้ไปซื้อเองนะคะพี่ฮันไม่ได้แจกนะคะพี่ฮันมีอันเดียวพี่ฮันไม่ได้แจก
Sean. Are you even listening to me?
ถ้าน้องๆถ้าน้องๆ ถ้าน้องๆชอบคลิปวิดีโอพี่ฮันกดกดช่องนิทาน Channel ได้นะ เนี่ยพี่ฮันจะต้องพูดสองรอบเลยเพราะว่าพี่นิทานเนี่ยกลัวน้องๆลืมนะคะเป็นทรายแบบชิวเอา เอาลงกับกับทรายกับทรายข้างนอกบ้านพี่ฮันไม่ได้มันปนกันไม่ได้ด้วย เนี่ย เพราะว่าทรายเนี่ยมันนุ่มกับทรายนู้นมันอะ มันเหลวทรายนู้นอะ
I don't know why
โอ้ไม่ใช่ทรายนี้มันเหลวมากเลยอะ และทรายเนี่ยมันมันลื่นทรายข้างนอกมันลื่นอะหนูก็พี่ฮานก็เลยพี่ฮานก็เลยเอาเอาออกไม่ได้เลยเอาออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้นะ เทบนพื้นโต๊ะไม่ได้ต้องเทใส่ถาดนี้เลย ที่ที่ดีที่สุด
Why did you answer me last time, but not before?
มันมีหลายสีนะพี่ฮานได้ สีแดง
Was it because I was angry? Was it random? Why can't you answer my questions?
ดูมือพี่ฮานดิโอ้โห อยากเล่นไป ไปซื้อเองนะคะพี่นิฮานไม่ได้แจก
You answer what I don't ask.
ไปยัง
ตอนนี้พี่นิฮานยัง
เดี๋ยวที่พี่อันจะไปหมุนไข่บอกน้องๆบ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่นิฮานไปหมุนไข่ด้วยนะ
เออลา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 น้องๆ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ฮานก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ